รัวไม่ยั้ง แข้งสาวไทย ฟอร์มโหดถล่มอินโดนีเซีย เจ็ดถึงหนึ่ง ทะลุชิงศึกอาเซียน ยู สิบเก้า การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซียที่สนามเกโรลาจากาบาริง ประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชบาแก้วยู สิบเก้า เป็นแชมป์กลุ่ม ซี ส่วนอินโดนีเซียเป็นแชมป์กลุ่ม เอ เกมนี้สาวินจรัสพรนันท์หัวหน้าผู้ฝึกสอนส่งตัวหลักอย่างทวันรัตน์พรหมทองมี พิชยธิดามโนวังและสุภาพรอินทรประสิทธิ์ลงสนาม เริ่มเกมมาแค่ สี่ นาทีอินโดนีเซียต้องเหลือ สิบ คนหลังฟานีผู้รักษาประตูไปทำฟาวล์ทวันรัตน์พรหมทองมีในจังหวะหลุดเดี่ยว นาที สิบห้า นวลอนงหมื่นศรีครออนให้ทวันรัตน์พรหมทองมี วิ่งเข้ามาซัดด้วยขวาแบบไม่ต้องจับให้ชบาแก้วยู สิบเก้านำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ แต่นาที ยี่สิบสี่ อินโดนีเซียที่เหลือ สิบ คนมาตีเสมอจนได้จากจังหวะสอดมารับบอลของคลาวเดียอเล็กซานดราก่อนกดด้วยขวาเข้าไปให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ หนึ่งถึงหนึ่ง นาที สามสิบ จากลูกเตะมุมที่บอลคลุกคลิกมาเข้าทางสุภาพรอินทรประสิทธิ์ยิงจังหวะแรกไปติดเซฟเด้งมาเข้าทางอนาพรอามันพงศ์กลับตัวยิงเข้าไปให้ชบาแก้วยู สิบเก้า ออกนำอีกครั้งเป็น สองถึงหนึ่ง นาที สามสิบเอ็ด ทวันรัตน์พรหมทองมีสอดมาขกบอลย้อยเข้าประตูให้ให้ชบาแก้วยู สิบเก้านำห่างอินโดนีเซียเป็น สามถึงหนึ่ง ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังเริ่มมาแค่ สอง นาทีชบาแก้วยู สิบเก้านำห่างเป็น สี่ถึงหนึ่ง และเป็นอนาพรอามันพงศ์ที่แปด้วยขวาเข้าไปนาที หกสิบสาม ชบาแก้วยู สิบเก้านำห่างเป็น ห้าถึงหนึ่ง จากจังหวะที่ณัชชาแก้วอันตายิงจังหวะแรกไปติดเซฟเด้งมาเข้าทางฉัตรยาประทุมกูลซ้ำเข้าไป นาที เจ็ดสิบ ชบาแก้วยู สิบเก้า ทิ้งห่างอินโดนีเซียออกไปเป็น หกถึงหนึ่ง จากจังหวะที่ริญญพัฒน์มูลดงแทงทะลุช่องให้ทวันรัตน์พรหมทองมีหลุดไปก่อนยิงประตูที่สามของตัวเองในเกมนี้เป็นแฮตทริก นาที แปดสิบเจ็ด จากลูกฟรีคิกก่อนที่ณัชชาแก้วอันตาจะยิงบอลกระเด้งพื้นเข้าประตูไปให้ชบาแก้วยู สิบเก้านำห่างเป็น เจ็ดถึงหนึ่ง ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมชบาแก้วยู สิบเก้า เอาชนะอินโดนีเซียไป เจ็ดถึงหนึ่ง ทำให้ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศของศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีโดยจะไปพบกับเวียดนามซึ่งจะแข่งขันกันที่เกโรลาจากาบาริงเมืองปาเลมบังประเทศอินโดนีเซียในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที